ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดป่านะครับ เรามาทำความรู้จักกันกับเห็ดละโงกขาว มีขึ้นไปตามป่าตามเขานะครับ เอาเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เห็ด หน้าขาวหน้านวล เอาเลยครับ หมดจะถ่ายวิดีโอพวกมาเยี่ยงเห็ดแล้วครับมั้ง นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่มากนี่นี่นี่ไข่ ไข่เห็นไหม นี่ นี่ครับ นี่หนึ่ง ไข่เห็ดไข่นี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 ่ เมงอุ้ยหลุดไปแล้ว เสือไว้นี่ครับ อีกดอกหนึ่งเห็นไหม เท กำลังขึ้นครับนี่ นี่ครับนี่ สองแล้วสองดอกเลยครับ นี่เลย ถุงที่ครับ นี่นะครับมีอีกหนึ่งดอกเห็นไหม นี่ชู ไงเห็นไหม เห็นไหมครับนี่นี่ ของจริงของจริง ใส่ นี่อีกหนึ่งดอกเป็นไงนี่ครับ เห็นเปล่านี่นี่ของแท้ของแท้ ปึ๊บนี่ครับ เห็นไหม เห็ดบันคาดอกใหญ่นะ เอาเก็บ เชื้อ โอ้ยเก็บเชื้อไว้เก็บเชื้อไว้ ไว้ ได้ขึ้นมาใหม่เอา ต่อต่อต่อมีอีกไหม เดินต่อเลยครับ อืม บ้านข้าอุดมสมบูรณ์ รองเท้าหลุด หาต่อครับ มีไหมมีไหม นี่ครับ เจออีกแล้วครับ นี่เลยครับ นี่ มาอีกแล้วนี่ครับอีกหนึ่งไข่ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ ธรรมชาติธรรมชาติ ยิง อืม มันจะก้มหาเห็ดกันระวังไอ้กือกัดนะ อืม วันนี้วันพระ ตื่นเช้ามาเอ๊จะไปใส่บาตรหรือว่าไง นึกจะไปหาเห็ดก่อน เลยบอกให้แฟนไปว่า เออใส่บาตรเผื่อด้วยนะเธอนะ เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดก่อน โอ้ยลูกน้องก็ตามมีเทะ ไปวนมา ยังไม่เยอะเทนะครับ สามนาทีกว่าๆเจอไหม อ้าว เดี๋ยวขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ย ผลงานวันนี้ครับนี่ครับ เห็ดนี่ ครับแค่นี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าอันตรายเดินป่าถือกล้องด้วยเลยด้วยไม่คุ้มกันขอบคุณครับสวัสดีครับกล้องหล่นขึ้นมาแล้ว หมดท่าเลยแค่นี้นะครับสวัสดีครับ